อันนี้ เอาเต็มหน้า อันนี้ลองเล่นเพื่อสนุกนะครับ หลังจากไล่ลายจะดูว่ามันจะได้ฟรีเกมไหม
นะมันเริ่มขึ้นเห็นไหมขึ้นแบบ อันนี้คือ point ใหม่
อ๋อพอยใหม่ ป้า
ได้เอเห็นไหมล่ะ
ได้เอเต็ม
ถ้าไม่เล่นน่ะก็เสียดายใจหาเลย
แล้วก็ได้ปลาตัวนี้ 3 ได้
ได้ปลาสามแล้วเคแล้วก็เคด้วย
200 กว่าบาท
ได้สามอันเลย
เดี๋ยวอย่ารู้มันได้เท่าไหร่นะ
กดต้องลุ้นเนี่ยกดต้องเล่นน่ะ
ไม่240
ก็ไม่เยอะ เราแค่เล่น30
ใช่30เอละ ต้อง เสียงรอแต่มันจะลงไม่ลง เอ ให้ดู
โอ้โหเสียดายชิบหายเลย
หน้ามีอีกตัว
พอนึกว่าตัวนู้น มันสีมันเหมือนกัน
อือหือ
เสียดาย ไว้ได้เดี๋ยวมัน ให้ตัวหงอ่ะอันนี้หงสูงสุดเนาะ
หงกับไอตัวเนี่ย
อ๋อ
ได้พันเหมือนกัน
ตัว สิงโต
ครับตัวปลาได้800
ค่อยจำไม่ได้สมัยก่อนจำได้หมดแล้วจำไม่ได้แล้ว เออนี่ได้น่าเล่นนี่บัฟฟาโลอ่ะ
ไม่ใช่ควายป่า
เออน่าเล่นนี่ว่ะ
<laughs> ไม่ได้เล่นนานนะ เออจะไม่ให้ดูฟรีเกมเลยเหรอ อือหือ
ควายป่า
โอ้โหแจ็คหลอกแจ็คหลอก แจ็คหลอก เอ เอ ไม่เอ ให้เท่าไหร่วะ35
โอ้น้อยมาก แต่ว่าตู้นี้
เอ๊ะ โอ้ ไม่เต็ม
โอ้น้อย
ก็แตกหลอกแตกหลอกอย่างนี้จะให้เห็นไหมเนี่ยนะ
โอ้โหเยอะ
เกือบได้ โถ่
ทุเรศ มันให้ใส่ตังค์อะดิ
<laughs> นี่ไงมันจะหลอกให้เรา สวมตังใส่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดูดิถ้าเป็นปลาตัวนี้ เอ้ยหมด เรียบร้อย ไอ้โบนัสข้างบนนี้คือกดยังไงนะ
ก็ต้องเอาตังค์ใส่50อ่ะมันฉลาด
อ๋อเหรอ
ใช่ มันเตรียมไปให้แค่นี้แล้วเราเล่นไปเรื่องก็จะหมด
โอเค
อันนี้ไม่รับตังค์
สรุปแล้วว่าไม่ได้ ว่าจะดูฟรีเกมไม่ได้ครับก็
ถ้ามันไม่เอาแล้วไม่เล่น
มันกินไปเลย